มันไม่รู้อ่ะ เหมือนกันกับพวกเนี้ย ได้ยินข่าวว่าเขาทำบุญให้เนี่ย แจกข้าวให้ ทำบุญอุทิศ ตั้งแต่เราสวดมนต์เย็นให้ เอารูปให้ทานและทุกอย่างเนี่ย มันเป็นสมบัติของวัด เป็นสมบัติของศาสนา และเราอุทิศให้ทุกอย่าง แม้แต่ออกมากออกน้อยออกอะไรก็ตามแต่มีสิทธิ์ได้เท่ากันหมดเลยนะ ที่ห้าหรือหกรายการเนี่ย เพราะมีส่วนร่วม เขาก็อยากได้บุญส่วนเนี้ย พยายามเข้ามา อาตมาก็เห็นเยอะนะ แต่อาตมาไม่พูดให้ฟังเฉยๆ บางครั้งนะ อาตมาไม่ชอบเรื่องเหล่านี้หรอก และไม่ถนัดด้วย แต่บางครั้งก็โผล่มาให้เห็น ก็ไม่เป็นไร อาตมาก็บอกเขาว่า เออ นะ คือคุยเลยละ มันฟังไม่ออกก็แล้วแต่กับกรรมของเขา ถ้าฟังออกก็เป็นกรรมของเขาอีกนั่นแหละนะ เพราะเขาทำไมตอนเป็นๆ ไม่ทำล่ะ ตอนเป็นมีชีวิตอยู่อะ พอตายไปแล้วมันเสี่ยงมากเลยนะ อย่างเรานี่ทำเป็นๆ อาตมาบอกว่าคุ้มค่า ไม่ต้องเผาเรา